เขาบอกว่า โอ้ยขนาด พี่เขาบอกว่าพ่อเดินเลยเขาบอก แต่พ่อบอกลูกน้องยังบอกว่าเดินข้ามมาดูหน่อยเขาบอกว่าวันนี้ไม่ พี่เขาก็เป็นผู้หญิงอ่ะพี่เขาบอกว่าไม่ได้เติมน้ำมันอ่ะพ่อเรียกลูกน้องตะหงเดินข้ามมาดูหน่อยคนนั้นอ่ะ คนขับรถอ่ะพี่เขาบอกว่าเติมน้ำมันไม่จ่ายแต่พี่คนผู้หญิงเขาบอกว่าไม่ได้เติมน้ำมัน พ่อเรียกเดินข้ามมาดูหน่อยลูกน้องเลย
ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย
ไม่เป็นไร
มาทุบรถหนูได้ยังไงอะ
เรากลัวไงเราเดียว
พี่เป็นผู้ชายหนูเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวอะ ไปดูกล้องก็ได้ค่ะเมื่อกี้อ่ะหนูไปกดตังค์
เจ๊อย่าไป ไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรใจเย็น
ไม่ ขอโทษแต่ผมจำหน้าเจได้ครับแต่ว่าเจบอกว่าเจ
เติมวันไหนเติมวันไหนคะ
นะครับ
เมื่อกี้หนูกดตังค์ค่ะพี่หนูไม่ได้เติมน้ำมัน
ใช่ไหมเนี่ย
พี่เขารถอยู่เนี่ย
พี่ทุบรถหนูทำไมเนี่ย
ลงมาไม่ได้เราก็กลัวเราต้องพูดกันเย็นๆนะ
เกี่ยวครับผมบอกให้แกลงมาคุยกันก่อน
เอาจะลงได้ไงพี่ผู้ชายคนเดียวหนูผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
อย่างนี้เจ๊ไปดูกล้องสิมัน
ไปเลยค่ะไปเลยหนูวันนี้หนูทำงานทั้งวันหนูไม่ได้ไปไหนเลย มาทุบรถหนูอ่ะ
คุยเขาหน่อยสิ
เอางี้นะครับเด้อ อันเจ้ามาจะไสครับนี่
หนูมาแต่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาล
ใช่ค่ะหนูไปกดตังค์ที่ปั๊มแล้วหนูก็เลี้ยวรถกลับมาเนี่ยหนูจะยูเทิร์นแล้วเขาก็วิ่งมาตัดรถหน้ารถหนูอ่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็มาทุบรถหนูได้ยังไงอ่ะ
5 โมงเย็น5 โมงเย็นของวันที่5ค่ะวันที่5 ตุลา ก็คือวันนั้นหนู มีนัดกับพี่ที่ทำงานจะไปธุระด้วยกันก็เลยเข้ามากดตังค์ที่ปั๊มเนี้ยค่ะพอเข้าไปกดตังค์เสร็จหนูก็ขับรถออกมาเลยประมาณ100 เมตร 100-200 เมตรหรือเปล่าคะใช่ค่ะก็จะมียูเทิร์นหนูก็ยูเทิร์นพอตั้งลำเสร็จก็มีผู้ชายคนหนึ่ง จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งมากระโดดตัดหน้ารถหนูแล้วก็ชี้มือด่าโวยวาย ค่ะ
ช่วงนั้นเราเป็นยังไงบ้างอะ
ตกใจค่ะหนูก็นึกว่าหนูไปขับรถชนใครหรือว่าเฉี่ยวใครหรือเปล่าแล้วเขาตามมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยลดกระจกฝั่งข้างคนขับลงนิดนึงก็เลยแบบจับใจความได้ว่า เหมือนว่ามีคนไปเติมน้ำมัน แล้วทีนี้ไม่จ่ายตังค์เขาแต่เขาคิดว่าเป็นรถหนูอะไรเงี้ยเขาก็เลยตามมา แล้วทีเนี้ยหนูก็บอกว่าหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้เติมหนูเข้าไปแวะกดตังค์เฉยๆเขาก็บอกไม่เชื่อผมจำได้เป็นคุณผู้หญิงคนนี้เลยทะเบียนรถนี้เลยคันสีนี้เลยค่ะเขาก็พูดอย่างนี้เนาะหนูก็บอกไม่ใช่หนูไม่ได้ทำแต่เขาก็ยังโวยวายอยู่ชี้หน้าด่าแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกให้หนูจอดรถลงมาด้วยความที่หนูกลัวหนูก็ไม่กล้าลงไปใช่ไหมรถกระจกหนูก็ยังไม่กล้ารถเลยเขาก็เลยมาทุบเอาใช้มืออะค่ะทุบตรงกระจกหน้ารถ ไม่ใช่ทุบทีเดียวนะพี่ทุบหลายครั้งอยู่ค่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลื่อน เดินมาข้างคนขับกระจกคนขับอีกก็ทุบอีกทุบหลายครั้งอยู่ แล้วทีเนี้ยคนก็มามุงดูแต่ว่าก็ไม่มีใครกล้าเข้ามา ช่วยตอนนั้น สักพักหนึ่ง
นานไหมอยู่ในเหตุการณ์นั้นนานไหม
ถึง อยู่ในเหตุการณ์ประมาณ 5 นาทีที่แบบว่าที่คุยกันอยู่ในรถที่ยังไม่มีใครกล้าเดินออกมาหาหนูอะค่ะ ประมาณนั้น
คือหลังจากนั้นก็มีคนเดินออกมา
ใช่ก็เริ่มมีพี่ผู้ชายเจ้าของร้านอะไรสักอย่างข้างๆเขาเดินออกมาใช่
แล้วสรุปมันไปจบยังไงอะเหตุการณ์
ไปก็เลยหนูโทรแจ้งตำรวจไว้แล้วแต่ว่าตอนนั้นตำรวจยังไม่มาเนาะเขาก็เลยขอไปเคลียร์ที่ปั๊มไปดูกล้องวงจรปิดพอดีพี่ผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาก็ทำงานอยู่ปั๊มเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปหนูก็เลยขับรถตามเขาไปค่ะพอขับรถตาม พอขับรถตามไปแล้วเขาก็เลยให้ผู้จัดการกับพนักงานคนนี้ที่ก่อเหตุนะคะไปดูกล้องวงจรปิดแต่หนูไม่ได้ไปนะเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรหนูก็เลยไม่ได้ดูค่ะทีเนี้ยเจ้าของไม่รู้ว่าเจ้าของหรือว่าผู้จัดการเขานะเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ เป็นเรื่องเข้าใจผิดงั้นก็ต้องขอโทษด้วย แค่นี้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะรับผิดชอบอะไร
แล้วเราติดใจไหม
ก็หนูติดใจแค่พนักงานแต่ว่าหนูไม่ได้ติดใจเรื่องของปั๊มหรืออะไรนะคะใช่เพราะว่าหนูไม่ได้เติมน้ำมันหนูก็บอกว่าพี่หนูไม่ได้ติดใจกับปั๊มหรืออะไรของพี่นะหนูติดใจแค่พนักงานคนนี้เขาเป็นใครทำไมคุณไม่ดูคุณไม่จำทะเบียนรถหรือว่าสีรถหรือท่าทางของคนที่เขามาเติมอ่ะให้มันชัดเจนอยู่ๆคุณมาทุบรถหนูได้ยังไง ประมาณนี้แล้วหนูก็ตกใจแค่นั้น
ตอนนี้ยังกลัวหรือหวาดระแวงอยู่นะ
กลัว <laughs> ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
ยอมรับว่ากลัวอยู่
ใช่ค่ะยอมรับว่ากลัว
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยค่ะเพราะว่า
เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะครั้งแรกคือตกใจแล้วทีเนี้ย ตกใจหนูก็แบบว่าหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอไม่ทันเนาะช่วงนั้นเพราะว่าเขาทุบแล้วกระจกแล้วมันข้างในมันเสียงดังมากแล้วหนูก็ไปคนเดียวก็เลยตกใจ
อืม
ทำอะไรไม่ถูกเลย
แต่ก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรกันเนาะ
<laughs> ตอนนี้ยังค่ะ
อืม
มีแผนจะไปลงบันทึกประจำวันไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะหนูก็ว่าจะไป
ไปไหนไป
ลงบันทึกประจำวันไว้ใช่ก็ว่าจะไปขอ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านที่เขา บอกว่าเขาเก็บภาพไว้ให้อะค่ะ
อืม
ว่าจะเดินทางไปขออยู่
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ